ความแมน ความเป็นลูกผู้ชาย มันวัดกันที่คำคำเดียว ความมั่นคงทางอารมณ์ คือด้วย nature ของผู้หญิงด้วยธรรมชาติด้วยพลังงานของเขาเนี่ยเขาเป็นเหมือนแบบเหมือนพายุเหมือนลมอ่ะควบคุมไม่ค่อยได้สวิงอยู่ตลอดเวลาลองดูตอนผู้หญิงมีประจำเดือนหรือว่าตอนผู้หญิงท้องดิช่วงเวลาแบบนั้นเป็นช่วงที่เขาแบบว่าฮอร์โมนความเป็นผู้หญิงมันเยอะเป็นพิเศษปกติสวิงอยู่แล้วมันยิ่งสวิงหนักเข้าไปอีกนั่นคือธรรมชาติของผู้หญิงซึ่งเราเป็นผู้ชายเนี่ยเรารู้แล้วว่าเนี่ยคือธรรมชาติของเขาสิ่งที่เราควรทำคืออะไรก็อย่าไปด่าเขาอย่าไปว่าเขาอย่าไปหาว่าเขาแบบเฮ้ยทำไมอารมณ์ขึ้นง่ายทำไมอารมณ์เสียบ่อยจังนู่นนี่นั่นอย่าไปว่าอย่าไปจี้จุดเขาไม่งั้นมันจะทำให้เขายิ่งรู้สึกแย่เข้าไปอีก ส่วนผู้หญิงพอรู้ว่าเนี่ยคือ nature ของเราเนี่ยคือธรรมชาติของเรา ก็ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติของเรารู้ตัวเองว่าเนี่ยฉันเป็นธรรมชาติของฉันอย่างนี้แล้วจัดการตัวเองให้ได้มันจะได้มีความสุข อย่างผู้ชายเราอ่ะด้วยพลังงานด้วย nature ของเราอ่ะ พลังงานของเรามันเหมือนกับภูเขาหินอ่ะ ภูเขาหินที่โดนลมโดนฝนยังไงก็แล้วแต่ก็จะตั้งตระหง่านไม่หวั่นไหวแล้วก็มั่นคง หมายความว่าไงหมายความว่าความเป็นผู้ชายของเราเนี่ยมันคือความมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความมั่นคงทางอารมณ์ ถ้าเราไปถามผู้หญิงอะว่าเออชอบผู้ชายแบบไหนคำตอบมันก็จะออกมาหลากหลายแหละแต่มันจะมีคำอยู่กลุ่มนึงที่แบบตอบคล้ายๆกันก็คือชอบผู้ชายใจเย็นชอบผู้ชายมีเหตุผลชอบผู้ชายรับฟังชอบผู้ชายที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัยอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ ซึ่งไอ้คำพวกนี้ความรู้สึกทั้งหมดเนี้ยรวมๆเนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่าความมั่นคงทางอารมณ์ ลองนึกถึงผู้ชายสองคนนะผู้ชายคนแรกเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยมีสติควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็โวยวายโมโหปล่อยให้อารมณ์อยู่ในเหตุผลสุดท้ายเป็นไงทุกอย่างก็พังเละเทะไปหมด คิดว่าผู้ชายแบบนี้เป็นไง กับผู้ชายอีกประเภทนึงควบคุมตัวเองได้ เวลามีปัญหาเกิดขึ้นก็ไม่หงุดหงิดไม่โกรธหรือเวลาโกรธก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้รู้ตัวว่าตัวเองโกรธแล้วไม่ปล่อยให้อารมณ์เนี่ยครอบงำจิตใจครอบงำเหตุผล แล้วใช้ปัญญาใช้ความมีสติเนี่ยในการแก้ปัญหา คิดว่าผู้ชายแบบไหนเจ๋งกว่ากันแบบที่สองถูกเปล่า อารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่มันรับมือยากที่สุดในโลกแล้วถ้าวันนี้เรารับมืออารมณ์ตัวเองได้เราจัดการอารมณ์ตัวเองได้เรามีความมั่นคงทางอารมณ์นะอะไรบนโลกนี้ก็ง่ายหมดทุกอย่างแหละคือความมั่นคงทางอารมณ์เนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้ชายเลยนะ ถ้าเราสามารถทำให้ผู้หญิงเขาสัมผัสได้ถึงความมั่นคงทางอารมณ์ของเราได้เนี่ยนะ ผู้หญิงร้อยทั้งร้อยอะละลายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากจะเริ่มต้นพัฒนาตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ลองเริ่มจากสิ่งนี้ดูลองเริ่มต้นพัฒนาสิ่งนี้ดู ความมั่นคงทางอารมณ์